EP นี้ครับเดี๋ยวพามาลงเงากล่องป๊อกกี้นี่กันคราวที่แล้ววาดค้างกันไว้ ตัวเด็ดอยู่ที่นี่ครับถุงฟอยล์แล้วจะเป็นยังไงตามไปดูในคลิปได้เลยจ้า สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Art Trick Channel ดีๆที่ตั้งใจจะมามอบความรู้ด้านศิลปะและก็การออกแบบให้กับน้องๆไปแบบฟรีๆเลยครับ โดยเฉพาะน้องๆที่กำลังเตรียมตัวสอบเข้ามหาลัยที่นี่ไม่มีกั๊กแน่นอนครับ ถ้าชอบสิ่งที่เราทำอยู่ หรือว่าได้ประโยชน์จากตรงนี้ไปนิดๆหน่อยๆก็ถือว่าได้ประโยชน์แล้วไงก็ฝากกันช่วยกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราหน่อยนะครับพวกเราจะได้มีกำลังใจทำ Channel นี้ไปอีกนานๆครับแต่ถ้าเกิดใครอยากจะ up skill แบบตัวต่อตัว เจอตัวจริงเสียงจริงของพวกเราเนี่ยก็สามารถมาเจอกันได้ที่นี่ครับ Leboy Studio ตอนนี้ตั้งอยู่ที่ซอยซานเสน9นะครับข้างๆโรงเรียนเซนคาเบียน MRT ที่ใกล้ที่สุดก็คือสถานีสิรินธรครับลงจากสถานีข้ามสะพานสังฮีมาก็ถึงเลยครับเดินชิวๆไม่กี่นาทีก็ถึงสตูดิโอแล้วแต่ว่าถ้าเกิดอยากเดินชิวกว่านั้นอีกเรามี plan ที่จะย้ายตึกครับไปอยู่แถวบางยี่ขันแถวปิ่นเกล้าเดินลงรถไฟฟ้ามาเนี่ยถึงปุ๊บตึกใหญ่ขึ้นมาปั๊บดังนั้นถ้าเกิดตอนนี้ใครยังเดินทางมาไม่สะดวกรอติดตามครับว่าเมื่อไรผมจะย้ายตึกอีกไม่นานนี้หรอกแต่สุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่าใครยังเดินทางยังไงก็ไม่สะดวกไม่เป็นไรครับเจอกับพวกเราที่ Art Trick นี่ได้เกือบจะทุกสัปดาห์สำหรับ EP นี้เหมือนเดิมต่อจาก EP ที่แล้วคราวที่แล้วเนี่ยเราได้ร่างโครงอันนี้กันไปกล่องป๊อกกี้ดังนั้น EP นี้ก็จะเป็นการลงเงา สิ่งที่เราจะมาเน้นๆกันเลยก็คือตัวถุงฟอยล์ใช่ป่ะผมเนี่ยมีสอนแบบละเอียดในเรื่องการลงเงา detail ของพวกกระดาษฟอยล์ถุงฟอยล์ไปแล้วแต่ว่าพอมา EP นี้มันจะเริ่มดูสมจริงขึ้น อย่างอะไรที่เรายังมองไม่ออกว่าเฮ้ยทำไมตรงนั้นมันสว่างตรงนั้นมันมืดพอมาเจอหุ่นจริงผมคิดว่าน่าจะเข้าใจมากขึ้นเฮ้ยจริง ๆ แล้วพื้นที่สว่างใหญ่ๆเนี่ยมันก็เกิดจากการที่มันเปิดรับแสงเยอะหน่อย ส่วนที่มันเป็นเงาก็จะดูมืดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆก็ถ้าอยากจะลงง่ายๆครับก็พยายามดูมวลดู area เนี่ยเป็นก้อนใหญ่ๆไปก่อนแล้วเดี๋ยวที่มันเป็นพวก detail เล็กๆยิบๆไม่ว่าจะสว่างหรือเข้มก็ตามก็ค่อยใส่เข้าไปทีหลังหรือถ้าเป็นวัตถุชิ้นนี้เนี่ยบางจุดครับก็สามารถตัดออกได้บ้างเพราะตอนนี้ไอตัวฟอยล์ของเรามันเป็นแค่ part หนึ่งของวัตถุทั้งหมดฟอยล์เป็นตัวหลักก็จริงแต่ความยากไม่ได้อยู่ที่ตัวฟอยล์แค่อย่างเดียวครับโลโก้ฉลากอะไรอย่างนี้ก็ค่อนข้างยาก detail นี้ก็ยุบยับไม่แพ้กันความยากของตรงนี้ก็คือการแบ่งโทนสีโดยเฉพาะอันนี้มันมีสีหลักๆที่ค่าน้ำหนักเวลาเปลี่ยนเป็นขาวดำเนี่ยใกล้เคียงกันมากอย่างน้ำตาลกับแดงนี้ดังนั้นต้องตาดีๆหน่อยหรือว่าจำเอาก็ได้ว่าสีไหนครับพอเปลี่ยนเป็นค่าน้ำหนักขาวดำแล้วเราควรจะต้องลงน้ำหนักประมาณไหนมันก็น่าจะง่ายขึ้นแต่ว่าถ้าเกิดใครยังจำไม่ได้ก็พยายามหยีตาหลีตาเอาครับเอาให้เล็กที่สุดเพราะว่ามันจะช่วยแบ่งค่าน้ำหนักได้ดีขึ้นส่วนที่เหลือครับจะลงเงายังไงเดี๋ยวตามไปดูในคลิปครับหุ่นชิ้นนี้ครับจะเริ่มลงจากส่วนไหนก่อนก็ได้เพราะองค์ประกอบของมันเนี่ยมันมี3 part หลักๆคือตัวขนมฟอยล์แล้วก็กล่องแต่ถ้าให้ผมเป็นคนเลือกผมมักจะลงจากตัวกล่องนี้ก่อนเพราะผมชอบเป็นคนคุมพื้นที่ที่มันดูเข้มขึ้นมาก่อนครับเพื่อให้มันเป็นการคุมแสงเงาโดยรวมซึ่งเท่าที่สังเกตมาเนี่ยน้องๆที่ตึกนะชอบที่จะลงอ่อนๆแบบนี้กันปึ๊บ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 เพื่อกำหนด ด้านแล้วถ้าเกิดของทางฝั่งด้านที่มันเป็นเงาด้านสันก็อาจจะกำหนดให้มันเข้มขึ้นมาลักษณะประมาณนี้เอ้าก็พี่เป็นคนบอกเองไม่ใช่เหรอคะว่าขั้นตอนแรกในการลงเงาก็คือการกำหนดทิศทางแสงเงาก่อนด้านไหนเป็นด้านโดนแสงด้านไหนเป็นด้านเงาหนูก็เลยแบ่งด้านบนกับด้านข้างออกจากกันก่อนแล้วหนูผิดตรงไหนล่ะมันไม่ได้ผิดครับแต่ว่าพอเราเรียนมาถึง advance แล้วเนี่ยลักษณะประมาณนี้มันทำให้งานเราช้าอย่างแรกเลยก็คือการที่เราลงค่าน้ำหนักอ่อนๆประมาณนี้ลงไปก่อนเนี่ยมันเทียบเท่ากับค่าน้ำหนักที่มันเป็นส่วนของพื้นที่สีขาวเท่านั้นเองเช่นตรงจุดนี้จุดนี้จุดนี้หรือว่าอย่างตัวฟอนต์ของคำว่าป๊อกกี้แต่เองดูพื้นที่ที่เองลงหรือว่าพื้นที่รวมๆเดี๋ยวว่าสีอะไรที่มันเป็นจุดเด่นครับมันก็คือสีแดงถ้าเกิดเองลงคุมค่าน้ำหนักอย่างเงี้ยไปทั่วทั้งกล่องก่อนสุดท้ายยังไงยังไงจุดที่มันเป็นสีแดงหรือว่าสีน้ำตาลเนี่ยเองก็จะต้องมานั่งอัดค่าน้ำหนักเข้าไปอีกทีนึงอยู่ดีซึ่งผมคิดว่ามันจะเป็นการเสียเวลาซ้ำสองซ้ำสามมากเกินไปครับแต่ว่าถ้าเกิดใครคิดว่ามือกูเร็วพอที่จะใช้วิธีนี้ทำได้ครับไม่ได้ห้ามแต่สำหรับคนที่รู้สึกว่างานตัวเองช้าเนี่ยผมแนะนำว่าให้กำหนดค่าน้ำหนักของแต่ละสีลงไปตั้งแต่ตอนแรกเลยเนี่ยมันจะไวกว่าอย่างพื้นที่สีขาวโอเคน้ำหนักก็ประมาณที่เราลงไปนี่แหละแต่จุดไหนที่มันเป็นพื้นที่สีแดงครับผมจะอัดค่าน้ำหนักแรงๆไปเลยเพราะมันก็ค่อนข้างมีปริมาณที่มากที่สุดทีนี้สมมุติว่าเรากำหนดไปกำหนดมาจนได้ค่าน้ำหนักของสีแดงที่ถูกต้องแล้วเราก็จะใช้สีแดงเนี่ยครับเป็นตัวเบสในการที่จะไปเปรียบเทียบกับสีอื่นๆบนกล่องนี้มีอะไรล่ะก็เช่นสีน้ำตาลของตัวป๊อกกี้มันก็จะต้องเร่งเข้มให้มากกว่าสีแดงเพราะมันคือสีน้ำตาลเข้มหรืออย่างสีเหลืองมันเข้มกว่าสีขาวของคำว่าป๊อกกี้แต่ว่าต้องอ่อนกว่าสีแดงเราก็มาเทียบจากตัวสีแดงเอายังไงเดี๋ยวผมลงไปได้สักประมาณนึงก่อนตรงไหนน่าสนใจจะหยุดอธิบายนะครับ ผมคิดว่าเบื้องต้นนะครับสีแดงผมลงไว้ประมาณนี้ก่อนอาจจะมีการเพิ่มได้มากกว่านี้ก็ตอนที่เราลองลงค่าน้ำหนักแบบสีเหลืองไปแล้วสีน้ำตาลไปแล้วมันจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนสีแดงก็ค่อยเปลี่ยนแต่การที่เรามีค่าน้ำหนักเข้มประมาณนึงในลักษณะนี้เป็นตัวยืนเบสเนี่ยมันจะทำให้ตอนที่ผมมาลงค่าน้ำหนักอย่างอื่นผมจัดการได้ง่ายขึ้นเช่นอะไรสีเหลืองอย่างเงี้ยสิ่งที่ผมควรทำก็คือจะต้องลงค่าน้ำหนักสีเหลืองให้เข้มกว่าตัวคำว่าป๊อกกี้สีขาวแต่ต้องไม่เข้มเท่ากับสีแดงอันนี้คือสิ่งที่บอกว่ามันคุมค่าน้ำหนักได้ง่ายขึ้นครับทีนี้พอผมลงสีเหลืองไปปุ๊บในความคิดผมนะมันก็เด้งออกจากสีขาวแต่กลายเป็นว่ามันจะค่อนข้างกลืนกับกล่องสีแดงนั่นหมายความว่าผมอาจจะจำเป็นต้องเพิ่มค่าน้ำหนักสีแดงบนตัวด้านบนกล่องมากกว่านี้นี่คือการเปรียบเทียบค่าน้ำหนักนั่นเองหรืออีกกรณีหนึ่งก็คือเอ๊ะมันอาจจะไม่ใช่แบบนั้นก็ได้สีแดงก็ถูกแล้วสีเหลืองก็อาจจะถูกแล้วแต่พอเราลองมองจากวัตถุจริงเนี่ยมันจะมีจุดที่ทำให้ตัวป๊อกกี้บนฉลากมันเด้งหลุดออกมานั่นคืออะไรครับนั่นคือมันมีแสงในตัวมันเองด้วยจะเห็นได้ว่าตัวแท่งเนี้ยมันจะมีฝั่งที่มันเป็นด้านสว่างอยู่ทางอันเนี้ยที่ผมลบเนี่ยมันจะไม่ได้แบบสีเหลืองปล่อยขนาดนั้นทั้งแท่งดังนั้นถ้าเกิดเราลบฝั่งหนึ่งให้มันดู สว่างหน่อย มันก็อาจจะช่วยทำให้ตัวป๊อกกี้กับกล่องสีแดงมันหลุดแยกออกจากกันได้ หรืออย่างตัวแท่งสีน้ำตาลเองก็ตามครับ มันจะต้องเข้มกว่ากล่องสีแดงผมก็อาจน้ำหนักขึ้นมาปื๊ดแต่พอผมเริ่มใส่ตัวช็อกโกแลตขึ้นมาตัวฟอนต์ป๊อกกี้ก็ดูเหมือนจะชัดขึ้น เพราะมันถูกลายล้อมไปด้วยสีเข้มจัดๆเดี๋ยวผมคงจะลงตรงกล่องป๊อกกี้ให้ละเอียดกว่านี้ แล้วเดี๋ยว move ไปทำในส่วนของฟอยล์กันต่อครับ ตรงจุดนี้ผมว่าผมมองไม่ค่อยเห็นผมจะ make ขึ้นมา วิธีการ make ตรงจุดนี้ให้เหมือนให้เราค่อยๆสังเกตว่าแบบตรงพวกขอบอะไรพวกนี้ครับมันมีลักษณะยังไง แต่ละคำมันจะมีจุดที่มันงุ้มเข้าอย่างนี้นิดหน่อย ส่วนโชคดีที่ผมพอมีพื้นฐานภาษาจีนอยู่บ้างแหละ พอขีดแล้วถึงแม้จะอ่านไม่ออกว่าเป็นคำว่าอะไรแต่ก็ยังดูเป็นแบบพวกตัวหนังสือสัญลักษณ์แบบจีนแบบญี่ปุ่นอย่างนี้นะครับแล้วตรงจุดนี้มันก็จะกลับมาเข้ม ถ้าเราเว้นขอบขาวของตัวหนังสือญี่ปุ่นเนี่ยได้ถูกมันก็จะเด้งลักษณะนี้ เช่นเดียวกันกับตัวหนังสือภาษาไทย ถ้าเกิดอยากเขียนตัวหนังสือเล็กๆพวกนี้ให้ค่อนข้างชัดต้องเลือกใช้ดินสอแหลมๆนะฮะ งานนี้ผมเก็บมาประมาณนึงเลยนะครับสำหรับตัวกล่องก็เรียกว่าเกือบเสร็จแล้วล่ะ 90% เหลือแค่ detail นิดหน่อย อย่างพวกตัวเทคอย่างเงี้ยครับที่มันแปะอยู่บนฉลากผมจะแบ่งเป็นหลายระยะหน่อยนะแล้วแต่ละระยะเนี่ยครับจะมีวิธีการเก็บที่ค่อนข้างต่างกัน อย่างเช่นอะไรก็ตามที่มันไปอยู่ระยะหลังเลย ผมก็อาจจะเก็บเป็นแถบเส้น เพราะว่าในมุมมองที่ผมมองอยู่เนี่ยแทบจะมองไม่เห็นเลยว่ามันอ่านว่าอะไร แต่รู้แหละว่ามันคือเทคดังนั้นเราจะอ้างอิงเทคตรงช่วงข้างหลังเนี่ยด้วยการลงเป็นแถบไปนะครับแต่ว่าอย่างด้านบนถ้าเกิดตัวหนังสือมันใหญ่หน่อย ผมมองเห็นว่ามันอ่านว่าป๊อกกี้ถ้าในลักษณะเนี้ยผมจะใส่ให้เขารู้เลยว่ามันอ่านว่าอะไร หรืออย่างตรงไหนที่มันเป็นเทคขาวบนพื้นที่เข้มกว่า ตอนที่ผมร่างโครงเนี่ยผมเว้นเป็นแถบไว้ใช่ไหมแล้วพอตอนใส่เงาเนี่ยผมค่อยมานั่งแบ่งช่วงวรรคมันก็จะดูเป็นเทคขาวที่อยู่บนพื้นเข้ม ส่วนระยะหน้าหรือก็คือแถบด้านข้างนะครับจริงๆมองในระยะเนี้ยผมก็พอจะคาดเดาได้ว่ามันอ่านว่าอะไร ถ้าเกิดใครตาดีๆหน่อย เห็นเลยว่ามันอ่านว่าอะไรก็ควรจะใส่เทคจริงของมันเข้าไป แต่อันเนี้ยผมก็รู้สึกขี้เกียจขึ้นมานิดนึง ดังนั้นผมก็เลยใส่เป็นแถบลักษณะเดียวคล้ายๆกันกับระยะหลัง แต่ในเมื่อมันอยู่ระยะหน้าครับ มันก็ควรจะต้องมี detail ที่มากกว่าช่วงแถบที่มันไปอยู่ระยะหลังถูกต้องไหมสิ่งที่ผมเพิ่มขึ้นมาของระยะหน้าก็คือ 1 ผมเว้นช่วงประโยคมันด้วย มันก็จะดูมี detail มากกว่าระยะหลัง 2 ผมใส่ใจกับความยาวของแต่ละแถว ว่าในแต่ละแถวมันก็จะมีความยาวที่ไม่เท่ากัน ถ้าเกิดเราคิดถึงเรื่องพวกนี้งานมันก็จะละเอียดยิ่งขึ้น ดังนั้นเดี๋ยวกล่องเราค่อยกลับมาเก็บต่อ ทีนี้มาดูตรงตัวฟอยล์ครับ ตอนที่เราลงเงาฟอยล์ครั้งล่าสุดที่แบบเก็บ detail ยิบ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 เลย เรายังดูมวลดู mass มันไม่ค่อยออกใช่ไหมว่าเฮ้ยแสงตรงนั้นเงาตรงนี้สว่างตรงนั้นมืดตรงนี้มันเกิดขึ้นจากอะไร เพราะอันนั้นเราเน้น zoom in เข้าไป แต่พอมาดูกันที่ของจริงอันนี้ครับอ๋อก็ยังดูไม่ออกเหมือนกัน ไม่ได้แล้วนะครับเรียนมาขนาดนี้ต้องดูออกแล้วจะเห็นว่าจริงๆพื้นที่โดยส่วนใหญ่ที่มันขาวหรือว่ามันดำมันเกิดจากเอฟเฟกต์แสงและเงาจริงนั่นแหละครับแสงเข้าทางไหน plane ที่มันเปิดรับแสงเนี่ยมันก็จะสว่างส่วนตรงจุดไหนที่มันเป็นช่วงเงามันก็จะมืดเพียงแต่ว่าครับบางทีเนี่ยพอมันเป็นวัสดุฟอยล์จุดที่มันสว่างมันก็มักจะขาวกว่าวัตถุอื่นสมมุติผมมีวัตถุอีกสักอย่างเปิดรับแสงด้านเดียวกันพอเป็นวัตถุอื่นแสงที่มันรับเข้ามาเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ขาวจั๊วมากหรือถ้ามีขาวจั๊วมันก็แค่นิดหน่อยแต่พอดีครับอันนี้มันเป็นวัสดุฟอยล์หรือก็คือเหล็กนั่นแหละตีซะว่ามันเป็นเหล็กอลูมิเนียมมันก็เลยดูขาวมากกว่าปกติรวมถึงด้านเงาด้วยบางจุดที่มันแบบเป็นซอกเป็นหลืบมันก็อาจจะเข้มปืดไปเลยได้เหมือนกันทีนี้พอเรารู้แล้วว่าจริงๆพวกนี้มันก็เกิดจากแสงเงาหลักนั่นแหละเราก็สามารถลงได้เลยวิธีการลงครับก็เหมือนกับกระดาษคือเนื่องจากว่ามันเป็นเหล็กที่เป็นวัสดุ freeform ซึ่งเราไม่สามารถควบคุมทิศทางมันได้มากขนาดนั้นดังนั้นครับเห็นยังไงลงอย่างนั้นแต่อย่างที่บอกจุดที่ฟอยล์มันต่างจากกระดาษก็คือเวลาที่กระดาษเนี่ยครับมันเจอรอยยับเล็กๆอะไรนิดหน่อยเนี่ยผมมักจะให้ตัดออกเพราะว่ามันจะไม่ส่งผลกระทบถึงภาพรวมใหญ่และถ้าเกิดเราใส่ผิดตำแหน่งผิดน้ำหนักเนี่ยมันส่งผลกระทบในด้านแย่กับการลงเงาเรามากกว่าแต่กับฟอยล์เนี่ยไม่ใช่แล้วยิ่งใครสามารถเก็บ detail ยับเล็กๆได้ยิ่งดีครับยิ่งเยอะก็จะยิ่งดูเหมือนฟอยล์มากขึ้นเท่านั้นส่วนวิธีการคัดจุดเล็กๆพวกนี้สอนไว้ใน EP ที่สอนลงเงาละเอียดเรื่องฟอยล์และย้อนกลับไปดูกันก่อนแต่อย่างแรกเดี๋ยวผมจะมาลงเงารวมๆให้มันแบ่งด้านของฟอยล์ชัดเจนขึ้นมาก่อนแล้วกันอย่าง area ที่ผมแบ่งมันเป็นรูปทรงเรขาคณิตง่ายๆอย่างเงี้ยก็จะเห็นได้ว่าตรงนี้น่าจะเป็นช่วงเปิดรับแสงผมก็จะเว้นขาวไว้ก่อนเพราะว่ามันมี area ขาวค่อนข้างใหญ่แต่จุดตรงนี้มันจะค่อนข้างเทาอ่อนๆไปจนถึงมืดมืดค่อยว่ากันผมลงเงารวมๆให้มันดูเทาอ่อนก่อนดังนั้นถ้าเกิดเราจัดหุ่นฟอยล์ดีๆเนี่ยครับไม่ได้ยับยู่ยี่มากเกินไปมันก็ยังเห็นถึงทิศทางแสงทิศทางเงาได้ค่อนข้างชัดอยู่นะตรงจุดไหนถ้าเกิดเราเห็นแสงสว่างวับๆแค่เล็กๆนะใน background ที่มันเข้มเนี่ยให้เราเว้นไว้อย่างผมสังเกตเห็นว่ามันมีเส้นแสงตรงเนี้ยผมก็จะเว้นไว้ไม่ไปลงมันเลยถ้าเกิดเผลอไปลงแล้วเราคิดว่าค่อยมาลบทีหลังมันจะไม่สะอาดไม่สว่างเท่ากับเราเว้นไว้ตั้งแต่ทีแรกนะครับหรือบางจุดของฟอยล์ที่มันมีความสัมพันธ์กับตัวกล่องด้วยเช่นฟอยล์ด้านบนเนี้ยมันโดนกล่องด้านบนบังอยู่ด้วยดังนั้นมันจะสว่างไม่ได้ถึงแม้มันจะอยู่ด้านบนก็ต้องลงเงาให้มันเทาๆมาหน่อย อันนี้ก็คือน้ำหนักคร่าวๆที่ผมได้มาจากพื้นที่ใหญ่นะครับที่เหลือก็คือมาอ่านพื้นที่ย่อยๆก็คือต้องค่อยๆเก็บไปนั่นแหละอย่าลืมหลักสำคัญของการลงฟอยล์นะครับคือเข้มสามารถตัดกับอ่อนได้แบบจัดๆเลยแล้วก็สามารถตัดกันได้แบบคมๆด้วยในพื้นที่ขาวใหญ่ๆก็จะต้องมีพื้นที่เข้มๆซ่อนอยู่เรื่อยๆนั่นแหละตรงไหนถ้าเราดูแล้วมันเป็นเส้นตรงเราสามารถถูเส้นเอาไลน์แบบนี้ได้เลยใครยังไม่รู้หลักนี่ย้อนกลับไปดูกันก่อนนะมีสอนไว้แล้วจ้ะ โอเค อันนี้ก็คือการเก็บฟอยล์ระยะหน้านะครับ วิธีการเนี่ยเหมือนกับที่ผมลงฟอยล์แบบละเอียดให้ดูเลย มันจะเสียเวลาตรงต้องมาเก็บแบบจุดจุกจิกจุกจิกอะไรพวกนี้ครับนานโคตรนานเลยด้วย แต่ว่าถ้าทำได้เนี่ยงานมันก็จะโคตรเหมือน ต่างกันนิดหน่อยตรงฟอยล์ระยะหลัง พอมันเป็นระยะหลังแล้วเนี่ยอาจจะไม่ต้องเก็บเยอะเท่ากับระยะหน้าก็ได้ เพราะว่าถือว่ามันเป็นจุดเบลอแล้วไง อาจจะเน้นเก็บเป็นแค่ก้อนใหญ่ ๆ ก็พอครับสำหรับฟอยล์ระยะหลัง เนี่ยอย่างระยะหลังผมว่าลงแค่ประมาณนี้ก็พอแล้วครับเบลอๆไปเลยน้ำหนักถ้ามันเข้มก็ลดให้อ่อนลงทีนี้อย่างที่บอกไปว่าในรูของพวกห่อขนมเนี่ยมันมักจะมืดใช่ไหมไอ้ที่เราเห็นมืดๆในรูเนี่ยมันไม่ใช่ว่าป๊อกกี้มันเคลือบช็อกโกแลตนะมันคือเงาดังนั้นก่อนที่ผมจะไปลงตัวป๊อกกี้เนี่ยครับผมจะมาอัดน้ำหนักเงามืดๆเนี่ยเข้าไปก่อนคือมืดๆเลยมันจะได้ดูแล้วแบบเป็นด้านในส่วนพวกข้างนอกเราก็ค่อยๆปล่อยให้มันเบลอออกมารู้สึกแบบโดนแสงมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วทีนี้ก็มาดูที่ตัวช็อกโกแลตครับไอ้ตรงเงาตรงนี้ให้ลงทับช็อกโกแลตไปเลยก็ได้นะด้านในเนี้ยแต่ว่าพอช็อกโกแลตมันเริ่มออกสู่แสงก็ต้องโดนแสงหน่อยเพราะว่าจะเห็นได้ว่าไอ้ตัวช็อกโกแลตมันไม่ได้เข้มทั้งแท่งใช่ไหมด้านบนที่มันเปิดรับแสงมันจะมีแสงวิ้งวิ้งหน่อยคล้ายๆกับบนฉลากมันนี่แหละมันจะมีฝั่งที่เปิดรับแสงดังนั้นเราก็อาจจะลงถมไปก่อนน้ำหนักเข้มแค่ประมาณเดียวพอถือว่าเป็นส่วนสว่างของตัวช็อกโกแลตพอได้ประมาณนี้แล้วเราก็มาอัดเข้มในจุดที่มันไม่โดนแสงก็คือพวกด้านข้างๆนี่พยายามเน้นที่ชิ้นเด่นก่อนนะครับอันไหนมันไม่โดนทับไม่โดนบังลงมาก่อนเพราะว่าไอ้ขนมส่วนที่มันโดนชิ้นอื่นทับเนี่ยมันก็จะต้องมีการแบบแทรกน้ำหนักลงไปมากกว่านั้นเดี๋ยวค่อยมาดูกันเลือกชิ้นหลักๆขึ้นมาก่อน ทีนี้อันไหนที่มันอยู่ข้างใต้นะครับมันจะโดนแท่งที่อยู่ด้านบนบังใช่ไหมมันก็จะต้องมีค่าน้ำหนักเงาที่มันมากกว่าเนี่ยอย่างเงี้ยสีเหลืองกับสีเหลืองชนกันแต่นี่มันอยู่ข้างใต้จุดที่มันชนกันข้างใต้ก็จะต้องเข้มกว่าอย่างนี้ไม่งั้นมันจะผลักระยะกันไม่ออกครับ ส่วนที่มันเป็นเหมือนลายของตัวป๊อกกี้อะครับก็แค่ถูๆให้มันเป็น detail ขึ้นมาเท่านั้นเองปุ๊บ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 มีหน่อยก็ดีฮะมันไม่ได้วาดยากอะไร โอเคครับทีนี้ภาพรวมๆนะแค่ภาพรวมๆก็เสร็จแล้วที่เหลือเราก็คือต้องมาเก็บ detail ฟอยล์ทำยังไงให้มันดูเป็นฟอยล์มากขึ้นอย่างเช่นว่าเฮ้ยในบางจุดเราจะต้องเพิ่ม reflect เข้าไปไหม จะทำยังไงให้ reflect ตรงที่เราเพิ่มเข้ามาเนี่ยมันเด้งขึ้นอีก อย่างอาจจะต้องมาลงน้ำหนักด้านข้าง เพื่อเน้นจุดสว่างหรือเปล่า ตรงไหนที่คิดว่าเส้นมันยังจบไม่ค่อยคมก็มาเน้นๆแล้วก็จะเหลือลงเงาที่พื้นนะครับหรืออย่างตัวกล่องตรงช่วงขอบๆระหว่างด้านกับด้าน มันเหมือนจะมีจุดที่ฉีกๆแล้วมันขาวๆใช่ไหมก็มาลบออกบางจุดเนี่ยพวกนี้ถ้าเกิดเก็บขึ้นมาก็ยิ่งเด้งอีกนะและนี่ก็คือการเก็บกล่องขนมเป็นครั้งแรกโอ้ขี้จะแตกใช่ไหมอ้าวเดี๋ยวผมทำต่อลงเงาตกกระทบเสร็จแล้วเดี๋ยวตามไปสรุปกันครับ พอฟอยล์มันเป็นแค่องค์ประกอบหนึ่งของขนมทั้งหมดเนี่ยจริงๆมันก็ดูเหมือนจะไม่ยากละมั้งหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้มันก็แล้วแต่คนไปแต่ว่าที่แม่งยากจริงๆอ่ะน่าจะเป็นอันนี้เนาะพวกฉลากยังโชคดีครับที่กล่องมันด้านๆ EP หน้าสิครับอันนี้ฮะถุงเลคราวนี้ฉลากมันแปะอยู่บนตัวฟอยล์ยับไปตามฟอยล์เลยเป็นไงล่ะแต่ว่าแบบนี้เนี่ยน่าจะเจอตามห่อขนมทั่วๆไปมากกว่าแบบปิ้นฉลากแปะไปบนตัวฟอยล์ขนาดว่าวาดบนกล่องเหลี่ยมๆยังว่ายากแล้วแบบนี้จะวาดยังไงก็รอติดตาม EP ต่อไปนะครับมีความรู้ดีๆมาฝากอีกเหมือนเคยดังนั้นครับถ้าเกิดไม่อยากพลาดทุกเนื้อหาสาระความรู้จากพวกเรากดกระดิ่ง notification ไว้ครับ YouTube มันจะได้แจ้งเตือนทุกครั้งที่คลิปใหม่ของเราลงและถ้าเกิดใครยังไม่ได้กด sub ฝากกดกันด้วยถ้าเกิดกดไลค์กดแชร์ก็ยิ่งดีครับแชร์ความรู้ดีๆอย่างนี้ออกไปให้กับคนอื่นได้รู้ได้ว่ามี channel แบบเราอยู่และเป็นกำลังใจที่ดีให้พวกผมมากๆนะครับสำหรับ EP นี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่ EP หน้ากับการขึ้นโครงถุงเลจะเป็นยังไงสัปดาห์หน้าเจอกันครับบ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า